เงินค่ารักษาพยาบาลที่นายจ้างจ่ายให้ลูกจ้าง กรณีเจ็บป่วย และก็ไปรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลที่ทำคอนแทรคกันไว้จริงเนี่ยเป็นค่าจ้างหรือเปล่าครับ นอกเหนือจาก สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการรักษาพยาบาลของลูกจ้างนะครับ ที่จะไปขอรับการรักษาพยาบาล จากโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือข่ายประกันสังคม รวมทั้งการเบิก เงินจากกองทุนเงินทดแทนนะครับในกรณีที่ประสบอุบัติเหตุจากการทำงานเนี่ย นอกจากที่ว่าไปแล้วเนี่ยนะครับ นายจ้างหลายๆรายเนี่ยก็จะมีสวัสดิการเงินช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลให้กับลูกจ้างกรณีเจ็บป่วย และก็ไปรักษาพยาบาลจริงด้วย เรียกว่าเป็นสวัสดิการที่น่าสนใจและก็น่าพึงพอใจรายการหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะเนื่องจากว่า โดยปกติแล้วเนี่ยสิทธิประโยชน์รายการนี้ สวัสดิการรายการนี้เรียกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ นายจ้างมักจะให้สูงกว่าที่ประกันสังคมให้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น จะให้วงเงินสำหรับการเบิก OPD เนี่ย สำหรับ พนักงานที่เป็นระดับบริหารเนี่ยวันละ 2,000 บาท ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ หรือการเข้ารักษาพยาบาลในกรณีที่แอดมิดเนี่ยจะได้วงเงิน ต่อวันก็คือจำนวนเท่านั้นเท่านี้บาทเนี่ยซึ่งจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ใช้ประกอบกับ ประกันสังคมได้ด้วยซ้ำไปนะครับ คราวนี้มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจว่า ไอ้เงินที่ช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลให้ลูกจ้างเนี่ย กรณีที่ลูกจ้างเจ็บป่วยแล้วก็ไปรักษาพยาบาลจริงเนี่ยนะครับ มันเป็นค่าจ้างไหม คำพิพากษาฎีกาที่ 2469/2559 เนี่ย วางหลักอยู่ว่า เงินค่ารักษาพยาบาลนะฮะ ที่นายจ้างจ่ายให้กับลูกจ้างกรณีที่ลูกจ้างเจ็บป่วย และลูกจ้างก็ไปรักษาพยาบาลจริง นะครับไม่ได้มีลักษณะเป็นการเหมาจ่าย โดยไม่พิจารณาว่าลูกจ้างจะเจ็บป่วย และ เข้ารักษาพยาบาล จริงหรือเปล่า การจ่ายค่ารักษาพยาบาลแบบนี้ จึงเป็นการจ่ายเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ไม่ใช่การจ่ายเงินเพื่อตอบแทนการทำงานโดยตรงแต่อย่างใด มันก็เลยไม่ใช่เป็นค่าจ้าง เรื่องนี้ก็ไม่ยากครับ ตรงไปตรงมา เงินค่ารักษาพยาบาลนายจ้างจ่ายให้ โดยเจตนาที่จะเป็นสิทธิประโยชน์นะเรียกว่าเป็นสวัสดิการให้กับลูกจ้างกันแล้วกันนะครับ แล้วลูกจ้างไปรักษาพยาบาลจริง นายจ้างก็จ่ายให้จริง มันไม่ใช่เงินที่จ่ายให้สำหรับตอบแทนการทำงานอยู่แล้วครับ เป็นการจ่ายเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของลูกจ้าง นะครับ มันก็เลยไม่ใช่ค่าจ้าง แล้วก็ไม่ต้องเอาไปเป็นฐานในการคำนวณค่าล่วงเวลาและค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าแต่อย่างใดครับ